ข้าวโพดจานิดมาทดทดลองให้พ่อเอกชิมก่อนก่อนเพื่อนเลยวันนี้ มันจะหวานไม่หวานผ่านไหม ถ้าพ่อเอกไม่กินเนี่ยเป็นเรื่องนะเนี่ย <laughs> ให้พ่อชิมก่อน พ่อบอกว่าเออคือว่าแบบนี้ไม่กินตั้งนานแล้ว เอาแล้วมาแล้วพ่อเอก ข้าวโพดมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอาหารพิเศษมาแล้วมาสาธุสาธุอ้าว อ้าว จับดูจับดู เป็นไงเป็นไง คำดูคำดู โอ้ ปึ๊บ โอ้ เอาทั้งต้นเลยนะเนี่ย ไม่ปอกโอ้หวานหวานเอาหัวเอาหัวก่อนเอาหัว โอ้แสดงว่าข้าวโพดเขากินอยู่นะเนี่ย
กินผักเนาะ ใบ เอาใบละ ต้น นี่ต้นนึง
ต้นหนึ่งอ่า หวานไหมพ่อหวานไหม ข้าวโพดข้าวโพดเออ นี่เอาไปไว้ตรงงานแล้วยังไม่เคี้ยวอยู่ อ๋อเอาฝักอยู่ ฝักอ่อนเขาเอาอยู่นะ เคี้ยวดูก่อนถ้าอร่อยก็เก็บต่ออ๋อยังเสียดายเลยแสดงว่ารู้ว่าอร่อยแล้วเนี่ย เอาเอาเอา
หวานหวาน
หวานหวานไหม มีเท่านั้นแหละเอามาทดลองก่อนพระเอก นั่นแหละ เอาอีกไหมพระเอกต้นข้าวโพดเอาอีกไหม พอแล้วหมุนไปทางโน้นแล้วหมุนไปตามเสียงรถแล้ว มันไม่ตามเสียงรถแล้ว
มันด้วยนะ
อ้าว คนหน้าหมุนหน้ามาก่อนดิ
หน้ามา
แต่ไม่พี่นั่นแหละ
เอาผม
ทำพวกมาหน่อย
เอาผมมาหน้าเลยนะ
เออ โอเคอ้าวไป อ้าวชุดที่สองเห็นเมื่อกี้ผ่าน
หมดเลยนะ
หมดเลย
สองสาม
ถึงไหมโอเคถึงถึงถึง ถึงถึง เป็นไงเป็นไงรอบสองติดใจแล้วสิครำครำว่าจะกินฝัก เขารู้ว่าเป็นข้าวโพดเขาจะกินฝักอ่ะ
ฝากกินก่อน
อืม อ๋อต้น ฝักวางลงมาดูสิ เป็นไงเป็นไง อืม กรวบกรวบเลย เป็นไงรสชาติเป็นไง บอกบอกมาเลยฟินฟินอยู่หน้าตาฟินฟิน ถูกใจเลยไหม รสชาติเป็นไงกินข้าวกินข้าวโพดครั้งแรกพ่อเอก โอ้หยิบไปแล้วหยิบไปแล้ว รสชาติเป็นยังไงอ่า บอกหน่อยสิพ่อเอก เห็นไหมต้องปลูกข้าวโพดไหม กับหญ้าเนเปียไหนอร่อยกว่ากัน ข้าวโพดข้าวโพดอร่อยกว่าใช่ไหม ฝักกินต่างหากใช่ไหม โอ้ฝักเขาก็กินอยู่นะ มันหมดเลยมันอร่อยอยู่ทั้งอร่อยทั้งหมดเลยแหละพ่อเอก อ้าวมาเป็นชุดเลยวันนี้ โอ้โหมาเป็นชุดเลยนี่นี่อีชุดชุดที่สามเนี่ย
ชุดที่สามแล้ว
อ่าชุดที่สามแล้วอ้าว
มีฝักด้วยเอา
อ่า
เอามาเอา
โอ้โห
เราจะหมดแล้วใช่ไหม
เป็นไงเป็นไงข้าวโพดรู้สึกเป็นไงพระเอก รสชาติเป็นไงบอกมาสิ ออกฝัก ฝักยังเล็กอยู่
หมดแล้ว มาไปผัดในท้อง
ผัดในท้องแล้ว ฝักอ่อนเอาไปผัดใช่ไหมเรียบร้อยผัดในท้องเรียบร้อยแล้ว <laughs> คนตำก็บอกฝักอ่อนมาผัดก่อนโอ้ยไม่ทันแล้วพระเอกมัมมัมแล้ว โอ้เยิ้มเยิ้มตาเยิ้มเลยชอบมากข้าวโพด น่าจะหวานหวานนะ อ๋อ ถูกใจ ถูกใจจะทำไงพระเอกถูกใจทำไง แสดงอาการถูกใจหน่อยสิ ตึงตึงหน่อย โอ้
ไม่ต้องหักแล้ว
เออมาหมดเลย เก็บตามหลังนี่
กินที่อร่อยก่อน
ฝักตอนแรกผมนึกว่าเขาไม่กินนะหักแล้ววางไว้หาไว้แล้วก็เอาลำต้นก่อนแล้วก็ตามด้วยฝัก โอ้
เดี๋ยวเก็บหมดเลยเรื่อง
โอ้เอาอันที่มันฉ่ำๆก่อนใช่ไหมเอง อืม ฟินเลยวันนี้รู้แล้วว่าข้าวโพดหม่ำได้พระเอก อ้าวเก็บเก็บ อันที่หักไปเมื่อกี้นี่เก็บให้หมดเลยพระเอก <laughs> ยังเหลือยังเหลือนั่นแหละยังเหลือยังเหลือ อืม อ่านั่นแหละฝัก นั่นไงฝักโอ้ยอร่อยไหม เนี่ยนะฝักมันยังอยู่นั่นนะเห็นไหมพ่อเอกเนี่ยเมื่อกี้ได้จิบถูกแล้ว เนี่ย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  ดึงตัวนี้ออกไปก่อนจะได้เห็น บังต้นกล้วยอยู่ เก็บเก็บให้หมดเลยนั่นแหละ อืม อร่อยนะหมดแล้วหมดแล้ว รอชุดใหม่พ่อเอก รู้แล้วว่าชอบ เนี่ยอยู่นี่พ่อเอกเนี่ยฝักมันอยู่นี่นั่นแหละอ่านั่นแหละฝัก นี่ฝักอยู่นี่ฝักอยู่นี่ ฝักอยู่นี่ฝักอยู่นี่ นี่พระเอกฝักอยู่นี่นี่นี่ เห็นไหมนั่นแหละ โอ้ตอนนั้นหยวกกล้วยตัวฝักอยู่นี่ เก็บเก็บเก็บเอาให้หมด มัมมัมอร่อยแล้วหมดแล้วหมดแล้วข้าวโพดหมดแล้ว รอชุดใหม่ โอเคขอบคุณครับพ่อเอก อร่อยนะ สวัสดีครับ การทดลองกินต้นข้าวโพดของพ่อเอกครั้งแรก ผ่านเกลี้ยงมับ สามรอบไม่เหลือ เดี๋ยวหามาให้ใหม่ครับผมพ่อเอกครับผม